ไตเสื่อมกินได้กินยังไงกินเท่าไหร่ถึงจะไม่อันตรายนะครับ วันนี้เสนอตอนแตงกวาญี่ปุ่นนะครับ ทานได้ปริมาณเท่าไหร่เดี๋ยววันนี้มาฟังกันครับ สวัสดีครับสุขภาพดีๆกับตี้ธนเวชนะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงตัวแตงกวาญี่ปุ่นนะครับ ว่าจะสามารถรับประทานได้ปริมาณเท่าไหร่นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ เราต้องทราบก่อนนะครับว่าต่อมื้อนะครับ เราจะสามารถรับประทานตัวโพแทสเซียมนะครับได้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยถึงหนึ่งพัน มิลลิกรัมนะครับต่อมื้อนะครับ โดยที่ตัวแตงกวาญี่ปุ่นเองเนี่ยมีค่าโพแทสเซียมนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก มิลลิกรัมนะครับต่อตัวแตงกวาญี่ปุ่น หนึ่งร้อย กรัม เพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะสามารถทานตัวแตงกวาญี่ปุ่นนะครับต่อมื้อได้อยู่ที่ปริมาณ ห้าร้อย กรัม หรือประมาณ ห้า ขีดนะครับ แต่นะครับแต่นะครับคงไม่มีใครจะทานตัวแตงกวาญี่ปุ่นมื้อละครึ่งกิโลกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องดูด้วยนะครับว่าในมื้อนั้นเนี่ยเรามีการรับประทานผักและผลไม้อื่นร่วมด้วยหรือไม่นะครับ เพราะฉะนั้นต้องเอาค่าโพแทสเซียมตรงนั้นมาหักนะครับ แล้วก็มาบวกกับตัวแตงกวาญี่ปุ่นด้วยนะครับ ให้อยู่ไม่เกิน เจ็ดร้อยถึงหนึ่งพัน มิลลิกรัมนะครับสำหรับใครนะครับที่มีคำถามนะครับว่าคุมอาหารแล้วทำไมค่าไตไม่ดีขึ้น หรือว่าอยากได้เทคนิคในเรื่องของการฟื้นฟูไตนะครับ ก็สามารถสอบถามตี้เข้ามาได้นะครับ ในทุกช่องทางเลยทีเดียวนะครับ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์นะครับ ถ้าชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจตี้ได้ทุกช่องทางเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ